ถามว่าเหตุผล ของการตั้งสมาคมเสริมสวยนั้น เดิมทีนั้นผมได้เข้ามาสู่อาชีพ ตัดผมและเสริมสวยประมาณปี 2525 เมื่อมาอยู่ตรงนี้แล้วผมได้มาทำอาชีพตรงนี้แล้ว ก็มาได้มารู้จัก ช่างตัดผมบ้าง แต่ว่าในช่างเสริมสวยนั้นเราเหมือนกับแบ่งเส้นเขตกันนะครับเราไม่ค่อยรู้จักกันแล้วก็ไม่ค่อยมีสัมพันธไมตรีที่ดีต่อกัน และอีกประการหนึ่ง ผมได้เข้ามาอยู่ในอาชีพนี้ ส่วนใหญ่แล้วประชาชนก็จะมองช่างตัดผมและเสริมสวยไปในทางที่ไม่ค่อยจะเป็น ดีสักเท่าไหร่นะครับเพราะฉะนั้นผมเห็นว่าช่างตัดผมและเสริมสวยนั้น มีศักยภาพในการที่จะทำอะไรดีๆให้กับสังคมมากมาย ก็เลยปรึกษาหารือกับเพื่อนๆบ้าง คุยกับเพื่อนๆบ้างเราจะทำอย่างไร รวมให้เป็น ชมรมช่างตัดผมและช่างเสริมสวย นะครับ
คุณชาญชูวงศ์หนึ่งในผู้ริเริ่มในการรวมกลุ่มกันของผู้ประกอบวิชาชีพแต่งผมและเสริมสวยในจังหวัดสุพรรณบุรี ได้เล่าถึงความเป็นมาตั้งแต่แรกเริ่มด้วยความภาคภูมิใจ ด้วยแนวความคิดที่ว่า อยากให้ผู้ประกอบวิชาชีพแต่งผมและเสริมสวยได้มีโอกาสได้รู้จักให้คำปรึกษาดูแลซึ่งกันและกัน ร่วมกันทำงานกับสังคมประกอบกับหน่วยงานภาครัฐได้มองเห็นแนวทางของการสร้างการมีส่วนร่วมในการพัฒนาด้านสุขาภิบาล เป็นจุดเริ่มต้นที่เราเรียกได้ว่า แนวทางร่วมกันเพื่อประโยชน์ของสังคม เริ่มต้นเมื่อปีพ.ศ. 2537 ด้วยการพูดคุยกันของสมาชิกพัฒนาการรวมกลุ่มกันเป็นชมรม การดำเนินกิจกรรมและพัฒนาอาชีพประกอบกับคุณประโยชน์ที่เกิดขึ้นจากการรวมกันทำงานเสียสละเพื่อสังคม สิ่งที่ดีๆจึงได้เริ่มก่อตัวขึ้นจนเป็นที่ยอมรับของสังคม จากชมรมจึงได้พัฒนาองค์กรยกระดับขึ้นเป็นสมาคมเสริมสวยสุพรรณบุรีเป็นรูปแบบการบริหารงานที่มีประสิทธิภาพมีคณะกรรมการร่วมบริหาร สมาชิกที่อยู่ในสมาคมจะได้รับการดูแลทั้งคำปรึกษาด้านการติดต่อกับองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นที่มีหน้าที่ดูแลงานด้านสุขาภิบาล การพัฒนาร้านของตนเองให้ได้รับมาตรฐาน ตลอดจนการดูแลให้กำลังใจของสมาชิกเมื่อประสบปัญหาต่างๆ จึงเกิดเป็นความผูกพันของสมาชิกทุกคนที่มีให้กับสมาคมเสริมสวยสุพรรณบุรี เมื่อมีการรวมกลุ่มกันก็เกิดเป็นความง่ายสะดวกต่อการอำนวยความสะดวกที่หน่วยงานราชการจะสามารถส่งข้อมูลข่าวสารร่วมกันทำงานกับสมาชิกในแต่ละร้านได้อย่างรวดเร็ว ตลอดระยะเวลาที่ผ่านมาของการเกิดเป็นสมาคมเสริมสวยสุพรรณบุรี สิ่งที่มีคุณค่าเกิดขึ้นมากมายเช่น ได้มีการเปิดศูนย์ฝึกวิชาชีพแต่งผมเสริมสวยสุพรรณบุรี โดยระยะแรกได้รับการสนับสนุนด้านการเงินจากเทศบาลเมืองสุพรรณบุรี โดยนางจรนัยอินใจเอื้อ นายกเทศมนตรี จนมีผู้สำเร็จการฝึกอบรมวิชาชีพแต่งผมเสริมสวย ออกไปสู่การประกอบอาชีพมากมาย ต่อมานับว่าเป็นผลงานที่ดีของสมาคมเสริมสวย ที่ได้ทำสิ่งที่มีประโยชน์ต่อการพัฒนาคุณภาพชีวิต และวิสัยทัศน์แห่งการพัฒนาท้องถิ่นที่ยาวไกล ของนายบุญชูจันทร์สุวรรณ นายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดสุพรรณบุรี ที่เฝ้าดูการทำงานอย่างเสียสละของคณะกรรมการ และผู้มีส่วนร่วมของสมาคม จึงร่วมส่งเสริมสนับสนุนทุนการดำเนินงานของศูนย์ฝึกวิชาชีพแต่งผมเสริมสวยเรื่อยมา จนบังเกิดเป็นความเข้มแข็งของการพัฒนาคุณภาพชีวิตที่เกิดขึ้นจากความต้องการของประชาชนอย่างแท้จริง และนายบุญชูจันทร์สุวรรณยังได้ให้ความเชื่อมั่นว่า งบประมาณการส่งเสริมอาชีพของศูนย์ฝึกวิชาชีพแต่งผมเสริมสวยจะดำเนินการอย่างต่อเนื่อง ปัจจุบัน ศูนย์ฝึกวิชาชีพแต่งผมเสริมสวยดำเนินงานโดยสมาคมเสริมสวยสุพรรณบุรีได้รับการสนับสนุนจากเทศบาลเมืองสุพรรณบุรีและองค์การบริหารส่วนจังหวัดสุพรรณบุรี มีสถานที่ตั้งอยู่ที่ชั้น 3 ของอาคารสำนักงานเทศบาลเมืองสุพรรณบุรี การออกหน่วยให้บริการตัดผมเสริมสวยให้กับประชาชนทั่วไปในสถานที่ต่างๆ เป็นกิจกรรมที่ศูนย์ฝึกวิชาชีพแต่งผมเสริมสวยได้ปฏิบัติสืบต่อกันมาโดยตลอด ทั้งโรงเรียนศึกษาพิเศษสุพรรณบุรี โรงเรียนต่างอำเภอ และงานกิจกรรมต่างๆของจังหวัดสุพรรณบุรี ทางศูนย์ฝึกวิชาชีพจะนำครูผู้สอน ซึ่งเป็นคณะกรรมการของสมาคม และนักเรียนทั้งชายและหญิง ออกให้บริการตัดผมฟรีในทุกครั้ง ในด้านการพัฒนามาตรฐานทางร้าน ได้ร่วมมือกับเทศบาลเมืองสุพรรณบุรี สำนักงานสาธารณสุขจังหวัดสุพรรณบุรี ออกให้คำปรึกษากับร้านสมาชิก ในการยกระดับมาตรฐานของสถานแต่งผมเสริมสวย จะเห็นได้ว่าปัจจุบันนี้สถานแต่งผมเสริมสวยในจังหวัดสุพรรณบุรี สะอาด เป็นระเบียบ น่าใช้บริการเป็นอย่างยิ่ง เป็นผลอันมาจากการทำงานร่วมกันอย่างจริงจังนั่นเอง งานด้านการประชาสัมพันธ์กิจกรรมของสมาคม ส่งเสริมความรู้ข้อมูลข่าวสาร โดยการพัฒนารูปแบบที่ทันสมัย สมาคมเสริมสวยสุพรรณบุรี นับว่าเป็นองค์กรเอกชนแห่งแรกของจังหวัดสุพรรณบุรี ที่ได้มีการผลิตรายการโทรทัศน์ท้องถิ่น แพร่ภาพให้ประชาชนได้รับรู้ รับทราบถึงความเคลื่อนไหวในกิจกรรม การพัฒนาคุณภาพร้าน ตลอดจนความทันสมัยด้านต่างๆ อีกทั้งหน่วยงานภาครัฐก็สามารถเข้าถึงในการส่งข้อมูลข่าวสารให้กับสมาชิกได้อย่างมีประสิทธิภาพและรวดเร็ว เป็นการประสบความสำเร็จอีกครั้งของการพัฒนาจากสมาคมเสริมสวยสุพรรณบุรี กำลังใจที่ทั้งคณะกรรมการของสมาคมเสริมสวยสุพรรณบุรี จะมอบความเป็นห่วงสมาชิกเมื่อเกิดความเดือดร้อนเป็นเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเป็นปกติ และในเหตุการณ์น้ำท่วมจังหวัดสุพรรณบุรี ในเดือนตุลาคมพ.ศ. 2549 นั้น สมาชิกได้รับความเดือดร้อนอย่างยิ่ง ทางนายกสมาคมที่ปรึกษาตลอดจนคณะกรรมการจากทุกที่ได้เร่งฟื้นกำลังใจของสมาชิกโดยการนำสิ่งของบรรเทาทุกข์ เป็นอาหารและเครื่องดื่มมอบให้ ซึ่งถือว่าเป็นการสร้างขวัญและกำลังใจให้กับสมาชิกได้เป็นอย่างดี กิจกรรมการมีส่วนร่วมกับสังคม เป็นที่ยอมรับกันว่าสมาชิกของสมาคมเสริมสวยสุพรรณบุรีมีความสามารถในการสร้างสรรค์สิ่งดีๆต่างๆหลายด้าน จึงได้รับเชิญให้ร่วมงานมหกรรมอาหารอร่อยและของดีเมืองสุพรรณในหลายครั้งที่ผ่านมา เป็นการสร้างสรรค์ทั้งชุดแฟนซีที่มีความงดงามแปลกตา อวดต่อสายตาของประชาชนในจังหวัดสุพรรณบุรี และยังเป็นที่กล่าวถึงในความงดงามทั่วประเทศ จึงเป็นที่ยอมรับกันว่า หากกิจกรรมที่มีขึ้นในจังหวัดสุพรรณบุรีถ้าต้องการแนวคิดใหม่ๆหลายองค์กร จะมาขอคำแนะนำจากสมาชิกของสมาคมเสริมสวยสุพรรณบุรี ในทุกปีสมาคมเสริมสวยสุพรรณบุรี จะจัดให้มีการประชุมใหญ่เพื่อให้สมาชิกได้มีโอกาสพบปะพูดคุยนำอุปสรรคปัญหาต่างๆมาพูดคุยกันพร้อมทั้งหน่วยงานทั้งภาครัฐก็จะได้ถือโอกาสนี้ในการสร้างความเข้าใจส่งข้อมูลข่าวสารและร่วมวางแผนการทำงานร่วมกันอย่างต่อเนื่อง โดยปัจจุบัน ได้มีการกระจายโอกาสการมีส่วนร่วมการบริหารโดยเปิดโอกาสให้สมาชิกต่างอำเภอได้มีโอกาสเข้ามาร่วมบริหารสมาคมร่วมกัน การจัดงานพบปะสังสรรค์ในแต่ละปีนับว่าเป็นงานที่น่าจับตาดูของทุกคนในสังคมเป็นงานที่มีสีสันที่สุดของจังหวัดสุพรรณบุรี คือวันพบปะสังสรรค์ของสมาชิก รวมทั้งแขกร่วมงานอีกมากมาย จะได้มาพบกันนอกจากนี้ยังมีเครือข่ายของผู้ประกอบวิชาชีพแต่งผมเสริมสวยจากจังหวัดต่างๆในหลายๆองค์กรก็ได้มีโอกาสมาร่วมงานเพื่อเป็นการแลกเปลี่ยนความคิดเห็นซึ่งกันและกัน ความภาคภูมิใจความมีสีสัน ความสนุกสนาน นั่นคือคำจำกัดความของการพบกันในแต่ละครั้งที่ผ่านมา จากจุดเริ่มต้นแรกเริ่มด้วยการนำของคุณชาญชูวงศ์ จากการเป็นชมรมครั้งแรกพัฒนาเป็นสมาคมเสริมสวยสุพรรณบุรี ก้าวต่อมากับนายกสมาคมเสริมสวยสุพรรณบุรีคุณดำริศรีศักดา สตรีที่มีความเสียสละและมีความดีงามที่สังคมต่างยกย่อง และต่อมาคุณชาญชัยรอดภัยปวงผู้สารงานต่อที่มีคุณค่าอย่างต่อเนื่อง ประกอบกับความคิดริเริ่มสร้างสรรค์สิ่งใหม่ๆอย่างไม่หยุดนิ่ง พร้อมกับการบริหารงานร่วมกันของคณะกรรมการ
ครับหลังจากที่ผมได้เข้ามาร่วม ทำงานสมาคมเสริมสวยจังหวัดสุพรรณบุรีนะครับเพื่อสานต่อจากคุณพี่ดำริศรีศักดานะครับซึ่งได้หมดวาระไปนั้นเพื่อให้ งานของสมาคมเสริมสวย ทำอย่างต่อเนื่องผมและทีมงานพร้อมคณะกรรมการนะครับก็จะขอ ทำงานสานต่อจากพี่ดำริศรีศักดานะครับเพื่อนำทางสมาคมเสริมสวยนะครับ ไปสู่ในกระบวนการนะครับของกิจกรรมของสมาคมต่อไปนะครับ สมาคมเสริมสวยนั้นนะครับก็มีส่วนร่วมนะครับไม่ว่าจะเป็นภาครัฐและเอกชนนะครับ เกี่ยวกับงานช่วยเหลือสังคมต่างๆนะครับผมและทีมงานคณะกรรมการก็จะขอทำงานนะครับให้ สมาคมเสริมสวยเป็นที่ยอมรับของ หน่วยงานหลายๆหน่วยงานด้วยกันนะครับ
เพื่อการเป็นที่ยอมรับของสมาคมสู่สังคม และความภาคภูมิใจของทุกคน สมาคมเสริมสวยสุพรรณบุรี